สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรามาทบทวนนะคะ แบบฝึกหัดทบทวน ที่หนึ่งถึงสี่กันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำข้อหนึ่งถึงข้อเก้าใช่ไหมคะ วันนี้เรามาทำ ข้อที่สิบต่อเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบกันเลยนะคะ เจอหรือยังคะ มาดูข้อที่สิบนะคะ จากเส้นจำนวนประโยคสัญลักษณ์เปิดคือข้อใดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เปิดนะคะ บอกแล้วใช่ไหมว่าจะไม่มีคำตอบในช่องว่างนะคะ ดูนะ ระหว่างเส้นจำนวนหนึ่งเส้นนะคะ จากเลขศูนย์ไปหาเลขสามคือตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งคือเลขสามนะคะ อ่า ก้าวกระโดดไป หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า และก็หก เก้านะคะ หก เก้า เป็นตัวบวกนะคะ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้คือเลขอะไร นี่ ผลลัพธ์ที่ได้คือเลขเก้านะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจากเส้นจำนวนประโยคสัญลักษณ์เปิดคือข้อใดนะคะ ระหว่างกอไก่นะคะ สามบวกเก้าเท่ากับช่องว่าง ถูกไหมคะ ต่อไปข้อขอไข่ สามบวกหกเท่ากับช่องว่าง ข้อคอควาย หกบวกสามเท่ากับช่องว่างนะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะว่าระหว่างกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะ จะมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ วงกลมข้อนั้นลงไปนะคะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด มานะมีส้มหกผลนะคะ ได้มาอีกสามผล รวมเป็นส้มกี่ผล อ่า รวมนักเรียนขาเป็น เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ปิดคือข้อใด เออ นะคะ ดูดีๆ ระหว่างกอไก่นะคะ หกบวกสามเท่ากับแปด ขอไข่ หกบวกสามเท่ากับเก้า หรือคอควายนะคะ หกบวกสามเท่ากับช่องว่างนะคะ ดูดีๆนะคะ วงกลมข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสอง ข้อใดใส่เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับได้ถูกต้องนะคะ อ่า มาดูข้อกอไก่ หกบวกสองเท่ากับสี่บวกสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อขอไข่ หนึ่งบวกเจ็ด มากกว่าเจ็ดบวกหนึ่งใช่ไหม ข้อควาย สองบวกศู นย์ น้อยกว่า หนึ่ง บวก ศูนย์ อ่า นักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อที่ถูกข้อไหนเอ่ย วงกลมลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ตัวเลขที่หายไป คือข้อใดนะคะ อ่า เขาให้เลขเก้ามา แล้วก็ขีดขีดเลขหก แล้วก็เลขห้า แล้วก็ขีดเลขสาม เลขสอง อ่า นักเรียนดูดีๆนะคะ ไล่จากเลขที่มากกว่าไปหาเลขที่น้อยกว่านะคะ อ่า มาดูข้อกอไก่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหมคะ ข้อขอไข่ แปด เจ็ด หก ข้อคอควาย แปด เจ็ด แล้วก็สี่นะคะ อ่า ดูดีๆนะคะ ระหว่างกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะ วงกลมข้อที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะ อ่า ดูหน้าต่อไป หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ